สวัสดีครับนี่คือรายการ
ชิง
ฉาบ
ขา
เฟ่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 
ก็กันดีชิงฉา
โอ้โหวันนี้เรามาทำอะไรครับ
โจ๊ะมุก
รวมมุก อี พี สอง
ถูกต้องไม่มีแฉช่างแม่งไล่ออก
ไล่ออกไปแล้ว
ทุกครั้งที่
ใครใครอยากรู้พฤติกรรมของแฉนะครับไปดูคลิปที่แล้ว
ที่
ไอโฟนนี่ที่ไม่อันใหญ่ใช่ไหมครับ อันนั้นมัน iPad วันนั้นด้วยวันนั้นฝนตกเว้ย
ครับ
รู้ไหมผมได้ยินอะไร
เสียงฝน
เสียงกบ ก็กบก็ฝนตกกบมันร้อง รู้ไหมม้าตัวไหน ชอบให้ลาย
มาอะไร
เออ กูไม่น่าพูดเลยว่ามาอะไร
อะไรของมันวะ
มีลิงก์ให้ไหมเดี๋ยวใส่ไว้ในคลิปกัน ถ้าถ้าทุกคนได้ดูตอนในแฉเล่นมันอยู่ล่างเงี้ย เล่นที่อะไรอ่ะวันนี้เรามาสองคนจัดมา
มีมุกอะไรบ้างวะ อันให้เริ่มก่อน
หมาพันธุ์อะไรเจ็บนิ้ว
อะไรวะ
เยอรมันเล็บเปิด เล็บมันเปิด
หาโทนเสียงหัวเราะอยู่เรื่องไม่ถูกเลยจะ หมาอะไรขี้สงสัย
หมาอย่างมึงแน่เลย
หมาพันธุ์ชิบะ นั่นมันชิบะ ไม่แก้ให้กู
ไม่รู้เรื่องรู้จักกับชีสุ ต่อต่อต่ออีกจับอีก
เออหมาอะไรใจแตก
หมาอกหัก
หมาชิสุก่อนห้าม นั่นมันชิงสุกมึงไม่แก้ให้กูเหรอ
ให้เวลาหัวเราะก่อนดิ
เอ้ยอะไรวะ
ไม่ต้องแก้ทันทีเลยหรือไงวะ
หมาอะไรมีสามตา
หมาเทพ
หมาปัก ถ้ามีหลายตากว่านั้นเป็นหมาปักพ่วง
กี้กี้กี้ หมดยัง
มึงหาเล่นเลยนี่ เตรียมมาเตรียมมา
เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาก็เล่นไปอีก
แล้วก็เล่นว่าไง
มึงเล่นมาก่อนเดี๋ยวกูนึกออกเดี๋ยวกูเล่นเอง
หมาอะไรของเป็นของหวานอร่อยมากเลย พันไหน
ฝอยทอง
หมาพันพุดดิ้ง
นั่นมันพุดเดิ้ล
เออโอ้โหมุกแรกที่แก้ให้กูโอ้โห
ได้ได้โอเคโอเคเริ่มจูนกันติด
หมาพันอะไรเข้าบ้านไม่ได้
ล็อกไวเดอร์
<laughs> ล็อกไวเดอร์
เออ
เอาแล้วถ้าเป็นภาคใต้อะ
ล็อกไว้นี่ อ่าข้ามเรื่องหมาไปเรื่องอื่น
เมื่อก่อนนี้ลุงยุทธนี่เจอทุกวันเลยในทีวี
อ่า
เออลุงสรยุทธอ่ะเออกูไม่ได้พลาดพิงใครเออเออเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอแล้วนะ
เออสอนเยอะ สงสารที่ถึงเขาเนาะ
หาอะไรมาเล่นแล้วดิวะให้กูพูดคนเดียวเลย
เขินเขิน
เขินกล้อง
จานเขิน
เขินกล้องเอาจริงคือไม่ได้ทำการบ้านมา
เออจริงกูชอบเขาร้องเพลงมากเลยนะลุงตู่ ลุงตู่นันทิดาเนี่ย
แต่ไม่ไม่ใช่ตู่ภพธรนะ
อ๋อไม่มีหลายตู่นะ เฮ้ยอะไรแดงๆมันหัวว่าเลเซอร์อะไรเนี่ย เฮ้ยมันหัวกูก็มี
สิวมึงไง
อ๋อ
อืม
ขึ้นเยอะ อ่ะมาอ่ะขออีกขอ
ไม่ช่วยกูหาเลย
ขออีกสามสี่มุก
มึงช่วยเล่นบ้างดิวะ เอิมอยู่วิทย์วะมึงมีมุกอะไรมาเล่นบ้างไหม
วิทวะวิทวะ
เออ เดี๋ยวกูไปคัดเอาเนี่ยคิดไปก่อนเลยให้เวลาเลยเต็มที่
วิทวะอะไร อร่อย
เวลาอะไรวะ
วิทวะเครื่องปรุง
มีเครื่องกลเนี่ย อ่ะมีอะไรอีก ไม่คิดนานจังวะ
วิทวะอะไรต้องพยายาม
กากว่า
วิว่าอะไรวะ
วิทวะไขว่คว้า
ไฟฟ้า ไขว่คว้าเหรอไม่ไขว่คว้าเลยนะ
เออ
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย วิทวะอะไรหนักเกือบหนักเกินกิโล
วิวาตัน
ไม่ใช่
กิโลกว่า
ไม่ใช่
อะไรวะ
วิทวะโลจิตจิต
รถจิ๊บจิ๊บเฮ้ย ถ้ามุกนี้
กูขอซื้อกูซื้อกูซื้อ กูซื้อ
มีมีไหม
มึงเขาจะปิดตึกไล่มึงละ
มีอะไรกันเล่นเหรอ
บอลครับ มีมุกอะไรมาเล่นไหม
เฮ้ยช่วยคิดมุกหน่อยเออเข้ากล้องพอดีเลย
มุกอะไร
เออมี
มุกอะไรก็ได้มึงเล่นเล่นให้มันตลกตลกหน่อย
เออมีคำถามอะไรไหม
ประเทศอะไรคุณครูชอบใช้ความรุนแรง
แค่อะไรวะ
งงเลย
ประเทศอะไรวะ
งงเลยอ่ะให้ให้ตอบให้เด็กตอบเล่นๆหน่อย
ก็ไม่รู้เหมือนกันเหรอ
ประเทศอะไร ว่าประเทศอะไร
ไม่รู้
อาจารย์มึงต้องรู้มุกแบบเนี้ยผิด
ประเทศประเทศไทย
แค่อะไรวะ
อาจารย์ตีหน้า
อะไรนะ
อาจารย์ตีน่า
อาจารย์ตีหน้า ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาแล้วก็ไปวะ มีไงมีไง มีไหม
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวกับประเทศ
เดี๋ยวมันต้องมีเยอะดิ
รายการอะไรของพวกมึงเนี่ย
ชิงฉาบคาเฟ่รัวมุกรัวมุกไปรัวมุก
ที่ทำคาเฟ่
ตากล้องกูไปแล้ว ทุกคนเริ่มทิ้งกูไป
หมาอะไร
มากลับมาหมาอีกครั้งหนึ่ง
หมาอะไรภูเขาไฟระเบิด
โวแคนโน
หมาพันปอมเปอี นั่นมันปอมเมอเรเนียน
มีชื่อกูนึกว่าปลอมเฉยๆ รายการกูตอนนี้พันกิโลแล้ว
ตัน พอไหม
พอแล้ว
เฮ้ย มันต้องลารายการไหม
ไม่ก็ตอนนั้นเราก็ไม่ได้ลาหรอกตั้งแต่หมด
เฮ้ยตอนนั้นแบตหมดไง เฮ้ยรู้ไหมครับ เราสามารถย้อนเวลาได้ด้วยการดีดนิ้วแค่ครั้งเดียว
นะครับ
เฮ้ยรู้ไหมครับเราสามารถย้อนเวลาได้ด้วยการดีดนิ้วแค่ครั้งเดียว
ยังไงครับ
รู้ไหมครับเราสามารถย้อนเวลาได้ด้วยการดีดนิ้ว
ยังไงครับ
รู้ไหมครับเราสามารถย้อนเวลาได้ด้วยการดีดนิ้วครั้งเดียว
เอาเหี้ยไม่ได้ ไอ้เหี้ย